เวลามันกดไปมันจะกดตามขอบเขตอะ เป็น tricky เป็นแท็กติก
นี่คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่านี่ใหม่ล่าสุดป่ะเนี่ยพี่
ใช่ ก็
เก่าสุด
บอกว่าจอตั้งร้าน
V1 Pro
เนอะ ตอนนี้บอร์ดมันเหมือนมันคีย์บอร์ดเหมือน
ตีมา
ยุค
ท้ายเรือไปเลยพี่
<coughs> เฮ้ยมีตี้มานั่นอ่ะ
ท้ายเรือลงท้ายเรือ ท้ายเรือมีปืน
น่าจะวูฟหรือเปล่า เฮ้ยท้ายเรือยังไงเนี่ยพี่ ไม่ลงมาไม่มีปืนด้วยซ้ำนี่
ท้ายเรือก็อยู่นี่
ช็อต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 ก่อนเลย100 นัด
ไม่มีปืน เอาเฮ้ย
นี่ผมไม่มีเลือดพี่มาเลย ผมไม่มีเลือดพี่ผมไม่มีเลือดพี่ตอนเนี้ย
ล่างนะ
มีใครโปรดให้เลือดฉันหน่อยได้ไหม
ล่างนะเล่นไฟ
ผมก็ไม่มี
ไม่ใช่เป้าเปลี่ยนดิ
เดี๋ยวผมหาเลือดก่อนนะพี่เดี๋ยวผมโอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยเขาย้อนขึ้นไปจะเอาเพื่อน
เขาอยู่ข้างบนพี่เขาอยู่ข้างบน
ระวังระวังมอสเขาจะย้อนขึ้นมา
อ่ะเอา
โหนสลิงมาแล้ว
เขาอยู่ข้างบนเต็มเลย โอ้ยข้างบนเต็มเลยข้างบนข้างบน
มาอีกตัวแล้วพี่
ผมก็เต็มเลย
หมดไปดิ
ยังมีข้างบนอีกตรงนั้นตรงผมอ่ะเต็มเลย
มันคนละตีแล้ว สาหัส ดวง มีอีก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 
Release the smoke person.
พี่มันวิ่งมาแล้วหน้าพี่ก๊อฟเลย ผมปั๊มก่อนอยู่พี่
อยู่ข้างในพี่ในห้อง
อ๋อเอาอะไรยิงอ่ะพี่กอฟฟี่ทำไม เอายิงไม่ตายอ่ะ เอาทำไมยิงไม่ตายอ่ะ
ลูกซอง
มีข้างในพี่ในห้องลับนะในห้องลับ
อยู่ในห้องอยู่ข้างในห้องลับเหรอ เองอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปพี่ก๊อฟ
สองตัว
โอ้ยสองตัวพี่
เขาถือ war machine อยู่
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนั้นเลย ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ยิงโดนตัวเองด้วยนั่นน่ะ
กล่องใครอ่ะเป็นกล่องทองกล่องใคร
ตกข้างบนเหรอสิ
แฮกเจอสอง
เจอ
ใช่
ตัว
แล้วเจอแล้ว
แล้ว
เบอร์888เบอร์888นินจา <laughs> เนี่ยย้อนกลับมาที่เดิมเฮ้ยเฮ้ยทำไมบอทสไลด์ยาวจัง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ ตรงด็อกอ่ะมันหายอ่ะหายนานแล้วยัง
Safe zone is collapsing.
พี่ไม่ได้มองด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ช็อตช็อตช็อต
Location exposed.
เนี่ยเต็ม
ไม่ยิงพี่ก๊อฟช็อตจะช็อตไหม
แฮกเจอสามพี่แฮกเจอสาม ตัวนะ
ยิงพวกเดียวกันดูดิ จะช็อตเปล่า
ไม่ช็อตไม่ช็อต
นี่คน มีคนนึง
อยู่หน้าผมตัวหนึ่ง
ตลาดพี่
ไอ้นี่คนนั่นเนี่ย
ไปเริ่มก็เริ่มหน่วงแล้วนะ
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
อยู่แถวนี้แหละ ตัวที่แอบแอบแถวนี้ไปไหนแล้ววะ ระวังหน้าพี่ก๊อฟด้วยนะพี่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ข้างๆพี่หายป่ะ
ระวัง
โอ้โหพี่กอฟพี่เกือบแล้วไหมล่ะ
ยังมีอยู่ด้านล่างยังมีด้านล่างสิ
Release the smoke perspective.
แฮกแล้วพี่เจอสี่ตัวพี่
เขาเล่นควันเหมือนกันนะ
นี่นี่ข้างหลังข้างหลังหิน
เขาเล่นควันนะ
ล่วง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 
ข้างหลังหินข้างหลังหิน
แฮกละแฮกละเข้าเลยผมแฮกแล้วพี่ผมแฮกละ
ล่วงล่วง แล้วตายแล้ว หลังหินตายแล้วหลังหินตายแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะเอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไงโดน air strike พี่
โอ้เสียใจ
เอ๊ะทำไมหน่วงหน่วงอีกแล้ว เฮ้ยเสียงใครอ้าว เสียงใครเหมือนใครโดนวงอยู่เมื่อกี้
อ๋อนี่ก็เกิดอยู่นะ
ทีนี้ยังอยู่ใช่นั่นไงเอ๊ะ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  ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างบน โดดลงมาแล้วนะ
ยังมีข้างในอีกเหรอ
ตายแล้ว
หมดสองตัว
แฮกเจอตัวหนึ่งพี่
น่าจะอยู่ในเมือง
ไม่รู้ขับตามเรามาเปล่าวะยิงเลยปะ
ปืนอะไรวะเนี่ยพี่อันนี้
LW3
ไม่มันขึ้นเป็นว่างๆอ๋อ
LW3 แล้ว W
ไม่ขึ้น skin นะพี่
มันขึ้นมัน skin M4 ไง มันขึ้นตาย
มองไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยวงแม่ง
พี่มาทางนี้
เออเขาอยู่ข้างในตี
พี่กลัวเขาอยู่
แฮก้แล้ว LCD
ไข่ตีโอ้ยโยนบอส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 โอ้โหแม่งแล้วหอมซะด้วย
เอาตี เต็มที่พี่ให้ก็ เต็มที่
อยู่ข้างบนนี่ไง
ไม่ หลีกเลี่ยงการปะทะนะไม่ต้องบวกนะระวังฝั่งนู้น ด้วย
ต้องบวกเลย
Release the smoke for a sec.
ไม่หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะได้ยังไงพี่ เอ้ามันมองผมอยู่เนี่ย
มาแล้ว หนีแล้วไปหนีไปแล้วพี่
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
ล่วง
เรียบร้อยร่วง
นินจานินจาอยู่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ตีนึงโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วนะตีนึง
โดนโดนโดน
อ๋อ
เขาไล่กันอยู่พี่ เฮ้ยพี่มีเสียงกระจกแตกด้านหลัง
อ๋อ
มีเสียงกระจกแตกด้านหลังเอาก่อนเอาก่อน
ไอ้ชี้บ้านไปไหนวะ อยู่บ้านหลังนี้
นู่นนู่นนู่น
นั่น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 
วิ่งแล้ววิ่งนู่นแล้ว ด้านข้างเราด้านข้างเรามีนะทางขวาหน้าพี่ก๊อฟ
แฮกแล้วพี่ผมแฮกแล้ว แฮกแล้วแฮกแล้ว
เจ็บนะเจ็บนะ เข้าเลยเข้าเลย หน้าพี่ก๊อฟมีตัวหนึ่ง
แอบ
นั่นในบ้านเนี้ยพี่
ได้ยิน
Release the smoke for a sec.
ในบ้านเมื่อกี้เจ็บ
Get out of this smoke.
พี่ก๊อฟระวังบนหลังคาพี่
อยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
โอ้หาทางเข้าไม่เจอผมทางออกไม่เจอ
Airdrop has been delivered.
สไนไม่น่าได้เล่นแล้ว
น่าจะโดน
โอ้
ผมบอก
โอ้ยเขาบอกน่าจะโดนสักเม็ดหนึ่งโดนซะก่อน ไม่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว เรามีแค่ไอ้ LW อยู่พี่ยิงได้อยู่
พี่
ระวังนะมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะพี่ตัวปิดตา
Release the smoke.
โอ้ยโดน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 
ในบ้านอยู่ในบ้าน ออกมาแล้ว
เนี่ยข้างนอกวิ่งอยู่นอกเลยพี่
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเขาวิ่งอ้อม
วิ่งอ้อมอยู่หลังบ้านหน้าพี่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ตายตายวง ตายวงตายวง
เฮ้ย
เขามีเฮลพี่เขามีเฮล
มีหน้าพี่อีกตัวนึง
โอ้ยจะตายวง
โอเค
Close to victory.
เอาไม่ซ้ำเหรอพี่เอาอีกตัวหนึ่งเหรอ
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไม่รู้อะเห็นเจอแต่กับดักแล้ว
ไม่
ตายแล้วตายวง
นี่อะ
อ๋อ